เราเกิดมาสร้างบารมีมันก็ต้องสร้างกันให้มันเต็มที่เต็มกำลังกันไป อย่าขยักขย่อน เชื่อหลวงพ่อเถอะ
ครับ
ไม่ช้าเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว ในสังสารวัฏกายมนุษย์นี้เท่านั้นแหละ ที่สร้างบารมีได้ กายอื่นมันยาก ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ มีเรี่ยวมีแรงแค่ไหนสร้างบารมีกันให้มันเต็มกำลัง ชีวิตในสังสารวัฏนี่ก็ใช้บุญกันทั้งนั้นแหละ ที่จะเอาไว้สู้กับบาป บาปที่เวลามันเข้ามาสิงจิต มันบังคับให้คิดให้พูดให้ทำ และก็มีวิบากทำให้เป็นอุปสรรคของชีวิต หลวงพ่อได้ตั้งใจแล้วนะว่าจะถามทุกวันเราได้สร้างบุญกันไหม จะถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะตะล่อมให้ไปฟงบุญวิเศษดุสิตบุรี เพราะนั้นต้องร่วมมือกัน ว่าอย่างไรก็ว่าตามกันนะจ๊ะ